สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ partner ทุกท่าน สวัสดีค่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Partner Connect ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วอีกครั้งนะคะ จริงๆ แล้ววันนี้รู้สึกดีใจและตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ทุกท่านได้มาให้เกียรติมาร่วมงาน Partner Connect อีกปีในปีนี้นะคะ ทีมงานทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าธีมงานของเราปีนี้เนี่ยค่ะ You are my universe หรือวันนี้ยี่ขอใช้คำว่า You are our universe เพราะว่าคุณเป็นมากกว่าโลกทั้งใบของเราค่ะ คุณเป็นจักรวาลของเราค่ะ คุณทำให้เราเติบโตและมีวันนี้ อันนี้วันนี้ขออนุญาตใช้ธีมงานนี้นะคะ วันนี้ต้องเรียกไปว่าเรารวมพลคน it เลยทีเดียว หลายๆ คนอยู่ใน industry นี้ค่ะ industry นี้เนี่ยน่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็น industry ที่สามารถทำให้ industry อื่นๆ อุตสาหกรรมอื่นเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้ววันนี้ technology เปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากเลยค่ะ เร็วไปอีก step อันนี้คือ Key Trend Technology ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม วันนี้เนี่ยถ้าให้เวลาทั้งวันคงพูดไม่จบว่ามี technology อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ แต่ถ้าจะไม่พูดถึงอะไรเลยเนี่ยก็คงจะไม่ได้ ถ้าเราจะไม่หยิบยก เอ ไอ ขึ้นมาพูดสักหน่อยหนึ่ง วันนี้ เอ ไอ นะคะ เป็นที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะ generative เอ ไอ พอพูดถึง generative เอ ไอ นึกถึงอะไรคะ พลาดไม่ได้เลยที่จะนึกถึงตัวนี้ ChatGPT ถูกไหมคะ ต้องก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนมีใครเป็นแฟน Netflix บ้างไหมคะ เหมือนยีแฟน Netflix ใช่ไหมคะ Netflix ใช้เวลา สาม ปีครึ่งที่จะได้ หนึ่ง ล้าน user มีใครใช้ Facebook บ้างไหมคะ โอ้ใช้แค่นี้เหรอคะ แต่เป็นเพื่อนยีมากกว่านี้นะคะใน Facebook นะคะ ก็ต้องบอกว่า ChatGPT เอ่อตะกี้ Facebook ใช้เวลา สิบ เดือน หนึ่ง ล้าน user ChatGPT ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า วันค่ะ ที่จะได้ หนึ่ง ล้าน user เพราะอะไรถึง ห้า วันเอง ทำไมทุกคนถึงอยากใช้ ChatGPT ค่ะ เพราะว่ามันมาช่วยเราให้มันชีวิตมันดีขึ้นและง่ายขึ้น ขอดูตัวอย่างเล็กๆ ง่ายๆ ว่ามันดีขึ้นและง่ายขึ้นยังไงนะคะ
A I can help you optimize operational tasks. Any number of mundane tasks can be allocated to A I. For example, when you have a big document or research to go through, use A I to summarize it for your convenience. If you're the one preparing the presentation, use generative tools to give you prompts on what to talk about or create images to illustrate your thoughts in slide decks. Instead of looking through myriads of stock photos, you can run with your imagination and simply describe what you'd like to see on the screen. If you've run out of ideas for blogs or don't have time to research what content your customers engage with the most, A I can also help.
It will provide you with a list of newsletter topics, ideas for marketing campaigns, and if you choose to write your content personally, recommendations on the best way to do it.
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เราอยากจะหยิบมาให้ส่วนหนึ่ง มีช่วงหนึ่งถ้าทุกท่านจำได้เป็นการถกเถียงกันอย่างมากเลย เพราะว่า report ของนักศึกษามหาลัยในอเมริกาใช้ ChatGPT ช่วยมาก และได้คะแนนสูงมากกว่าคนที่ไม่ได้ทำด้วย ChatGPT Professor งงค่ะว่าทำไมทำไมถึงได้คะแนนดีขนาดนี้ และเป็นที่ถกเถียงในมหาลัยหลาย ๆ มหาลัยว่าเราจะให้คะแนน report เหล่านั้นกันยังไงในการ ChatGPT มาช่วย วันนี้แล้วเนี่ย ChatGPT มันก็เพิ่มงานขึ้นมา วันนี้ Generative เอ ไอ Coding ได้ทำอะไรหลากหลายอย่าง สร้างคอนเทนต์ได้ ดึงรูปอะไรมากมาย ไม่แปลกเลยค่ะ ที่ ChatGPT จะใช้เวลาเพียงแค่ ห้า วันที่จะได้ หนึ่ง ล้าน user เรามาดูอีกหนึ่งวิดีโอค่ะ อันนี้คือก่อนที่จะถึงวิดีโอกำลังจะบอกอีกทีว่า อันนี้คือทำไมทำไมวันนี้ เอ ไอ ถึงใกล้ตัวเราเหลือเกิน เพราะ เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่สำหรับองค์กรใหญ่ต่อไป เป็นถึงใครก็เข้าถึงใครก็ใช้ได้ วันนี้เองทีมงาน พี เอ เยก็ใช้ ChatGPT ในการร่าง speech ที่จะพูดหรือร่างเอกสารที่จะทำงานในวันนี้แล้ว และอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวิดีโอค่ะ
So the first digital product that you can sell is clip art. And I recently came across this Etsy shop here who has nearly seven hundred ten thousand sales in total, primarily selling clip art. Stuff like food, insects, cars, holiday clip art. I mean, the list of products just goes on and on. And this shop specifically, with its over seven hundred ten thousand plus sales, has earned, wait for it, three point one nine million dollars or about twenty-nine thousand five hundred forty dollars every single month just from selling clip art. I mean, is that not insane to you? Like, when I first saw how much money you could make doing this, I began questioning my own YouTube career. And the craziest part about all of this is that you can use completely free A I tools to help you generate this clip art that you can then go and sell on Etsy to get a piece of this multi-million dollar market. And we'll do this by using a completely free A I called Midjourney. Midjourney is a text-to-image generator that lets you convert simple descriptions into full-blown images like you see here. And we're gonna use this A I to start creating an unlimited number of clip art designs that you can start selling. And so before we actually begin using Midjourney, we first have to come up with some ideas for clip art. And conveniently enough, we can also use A I for this as well. And so what I'll do is just go to ChatGPT and simply ask the A I to give me ideas for clip art. And instantly the A I will begin typing out different ideas for us. We can then take these ideas over to Midjourney and type in prompts that include the word clip art in them, and the A I will begin generating unique clip art. And so for example, if I type in uh, cute puppy clip art, you'll see that in a matter of just seconds, Midjourney will generate this irresistibly cute puppy clip art. And then what you'll do is just upscale any of these images that you want to sell as clip art. And you'll do that by simply clicking on any of the U uh, one, two, three, or four options. And the numbers are in order starting from top left. And so for example, if I wanted to sell the bottom right image, I would click on U four to upscale image four. And so now we'll just download this image, and you can do that by clicking down here where it says open in browser. And when you do that, it'll give us this large high-res clip art that you can then download completely free.
ตะกี้เราบอกว่า เอ ไอ ช่วยงานใช่ไหมคะ อันนี้ เอ ไอ หาเงินเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ซื้อแล็ปท็อปผ่านตัวแทนจำหน่าย Synnex นะคะ หนึ่งตัว เอาตัวตัวดีๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเป็น Member ChatGPT จ่าย ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อเดือน ใช้ ChatGPT บอกว่าเรากำลังจะหา clip art อยากจะได้ไอเดีย clip art เอาไอเดียนั้นไปบอก Midjourney Free เอ ไอ สร้างรูปออกมาขายใช้เงินอะไรคะ ตะกี้เราคุยถึงกี่กี่กี่ดอลลาร์ต่อเดือนค่ะ นี่เขาคุยเป็นหลักถูกไหมคะ ทั้งเท่าไหร่เป็นเรากำลังให้ เอ ไอ ทำงานหาเงินให้เราโดยที่เราใช้แค่ฮาร์ดแวร์โดย Trusted by Synnex เท่านั้นเอง ใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่เราบอกว่าทำไม เอ ไอ มาถึงเข้ามาใกล้ตัวเราเหลือเกิน แล้วทำไมเราถึงหลาย ๆ คนถึงว่าปีนี้ เอ ไอ เนี่ยถึงได้เป็นกระแสถึงความนิยมกันมากมายที่พูดถึงในหลาย ๆ industry นะคะ และนี่ก็เป็น landscape ของ เอ ไอ คุ้นๆบ้างไหมคะ หลากหลายแบรนด์ในที่นี้ก็เป็นแบรนด์ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้ว และแน่นอนวันนี้ Synnex ให้ความสำคัญของ เอ ไอ Synnex เองจะมี เอ ไอ Roadmap ในตัวของบริษัทเองในปีหน้า เราเองเนี่ยก็จะร่วมมีแบรนด์ใหม่ ๆ เข้ามาให้ทุกท่านได้ชื่นชมกันในปีในปีนี้และปีหน้านะคะ และแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่การสร้างคอนเทนต์ แต่ เอ ไอ นี่มาเป็นส่วนเสริมสร้างทำให้อุปกรณ์มัน smart เพราะว่า เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้น มันก็จะทำให้อุปกรณ์ที่ต้องฉลาดขึ้นไปกับ เอ ไอ เพื่อเสริมเพื่อจะได้มี solution ทำให้ชีวิตที่มันดีขึ้นและง่ายขึ้น แล้วก็ประหยัดต้นทุนมากขึ้นถูกไหมคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้น และนี่ก็เป็น key ทำไมทุกคนถึงเข้ามาใช้ smarter device เข้ามาใช้ เอ ไอ กันมากขึ้น แน่นอนค่ะ ที่อย่างที่บอก เอ ไอ power smart device technologies smarter device อุปกรณ์ก็จะฉลาดขึ้น แทนที่จะเป็นอุปกรณ์ธรรมดา วันนี้อุปกรณ์สามารถเก็บประมวลผลทำงานให้มันมีประสิทธิภาพ เรียนรู้ไปพร้อมกับ เอ ไอ แล้วเติบโตขึ้น มันก็เลยเกิดขึ้นว่า smarter device for smarter life อันนี้ก็คือว่า ecosystem ต่างๆ ไม่ว่าจะเล่น education เอง sport เอง หลายๆ industry เนี่ยก็จะ impact โดย technology ที่เป็น device และก็ เอ ไอ ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยค่ะ ในปี สองพันสิบ ก็บอกว่าคนเราต่อหนึ่งคนเนี่ยจะมี device ประมาณหนึ่งเอ่อเป็น connected device ประมาณเกือบสอง device สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะขึ้นมาถึงเกือบ สิบ device ต่อคน ยิ่งไม่ต้องถึงถึงใครดูตัวเองเป็นหลักวันนี้แค่ตัวเองเนี่ยวันนี้ออกจากบ้านมา มีมากกว่าต้องบอกว่ามีเป็น ยี่สิบ device เพราะบ้านนี้เป็น smart home วันนี้ออกจากบ้านเปิดแอร์ปิดแอร์ dim ไฟทุกสิ่งทุกอย่างดูกล้องดูลูก hello ผ่านกล้องหมด ไม่รู้กี่ device อยู่ในเครื่องนี้คือ ถ้าลืมมือถือเหมือนลืมโลกทั้งใบไปนี้เองนี่คือ technology ที่ที่กำลังจะคลืบคลานแล้วมันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก็ไม่แปลกใจอีกเหมือนกัน นั่นคือ ไอ โอ ที spending เราก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ สอง digit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างไม่แปลกใจเลย ใน Digital World เนี่ยถึงบอกว่าวันนี้แล้วเนี่ยที่ทุกท่านยืนอยู่ตรงนี้ทุกท่านเห็นอะไรร่วมกับยีไหมคะ เห็นอะไรที่เราเห็นร่วมกันจากสไลด์ที่ผ่านมาไหมคะ แต่สิ่งที่เห็นคือคำว่าโอกาสค่ะยีคิดว่ามันเป็นโอกาสสำหรับทุกคนใน industry เราที่จะเติบโตไปพร้อมกับ technology ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างเติบโต เราก็เลยบอกว่าเราจะต้องเติบโตอย่าง moving forward เติบโตไปอย่าง technology ที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย และทำให้ vertical solution จะเกิดขึ้นไปอย่างมากมาย และนี่คือภาพ Synnex ในอนาคตที่เราจะเติบโตไปในหลาย ๆ technology และหลาย ๆ industry ค่ะ เราก็เลย expand port ของเราขึ้นมา เดี๋ยวคุณปัญญาแล้วก็ทีมนะคะ ก็จะมาคุยกันถึงว่าพอร์ตแต่ละอันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้นะ Synnex มี สาม กลุ่มสินค้าที่ทุกท่านรู้จักอยู่แล้ว ไม่ว่าเป็น communication วันนี้มือถือเนี่ยต้องบอกว่ามือถืออย่างที่บอกว่าเป็นตัวเชื่อมต่อทุกอันเลย ไม่มีทางที่วันนี้จะออกจากบ้านเลยยากมากเลยที่เป็นแค่มือถือมันไม่ใช่แค่อุปกรณ์โทรศัพท์ คิว อาร์ code เราจ่ายกันบางทีไม่ต้องเอากระเป๋าตังค์มือถือก็พอแล้วถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยคนที่จะอัพอัปเกรดมือถือตัวเองเปลี่ยนมือถือตลอดเวลา อันเนี้ยเราก็เลยถือตลาดมือถือก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง Consumer นอกจากที่เราทำทุกอย่างที่เราทำอยู่เราต้องบอกว่าวันนี้เราเป็นเจ้าตลาด Consumer สิ่งที่เรากำลังขยายไปก็คือตลาด gaming ตลาดไลฟ์สไตล์เดี๋ยวจะพูดถึงต่อไปนะคะ ส่วน Commercial คงไม่ต้องพูดเลยว่าทำไม Synnex ถึงโฟกัส Commercial มากขนาดนี้ ในตั้งแต่ตอนนี้และปีถัดๆไปค่ะ อันนี้ก็คือภาพตลาด gaming ของปีนี้คร่าวๆ ตลาด gaming ในเมืองไทยมีมูลค่า เจ็ดหมื่น กว่าล้าน ฮาร์ดแวร์มี หมื่นห้าพัน ล้าน วันนี้เราเป็นเบอร์หนึ่งใน gaming hardware ในเมืองไทย เรามีแบรนด์ต่างๆ มากมาย วันนี้เนี่ยเราก็ได้รับแบรนด์น้องใหม่ของปีนี้มาแล้ว Nintendo ต้องบอกว่า Nintendo เนี่ยเราดูแลจัดจำหน่ายทั้งการตลาดการขาย แล้วก็บริการหลังการขาย และแน่นอนค่ะ วันนี้เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมาก ครั้งคราวนี้ไม่ว่าต้องบอกว่าห้างสรรพสินค้ารายใหญ่ของเมืองไทยนี่อยากจะได้เป็น attraction เป็นไม่โหสั่นสะเทือนเลยนะคะ ได้ยินเสียงสั่นสะเทือนไหมคะ ของการมาของ Nintendo ยังไม่แน่ใจเวทีนี้มีเสียงสั่นสะเทือนอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ของทีมงานหรืออะไรนะคะ แต่ตอนนี้ขอหยุดความสั่นสะเทือนไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะ Nintendo เนี่ยเขาอยากให้มาเต็มค่ะ เป็น attraction ในประเทศไทย เป็น experience store ที่กำลังจะเกิดขึ้น อันนี้ก็จะทำให้ gaming อีก area หนึ่ง shift ขึ้นไปในอีก area หนึ่ง นี่คือที่เราจะไปอีกสุดท้ายค่ะจะไม่พูดเลยก็ไม่ได้ เพราะวันนี้เราพูดถึง clean energy เราพูดถึง ซี เอส อาร์ นะพลังงานสะอาดทั้งหลายแหละ นั่นคือวันนี้ Synnex ทำเรื่อง charger ผ่าน Delta แล้วเป็น เอ วี อี วี ก็คือเป็นอีก area หนึ่งที่เรากำลังมองและสนใจอยู่ และที่ทุกท่านก็จะได้เห็นปีนี้เอง เราก็จะได้เริ่มมีสินค้าในส่วนของโซลาร์เซลล์มากขึ้น อันนี้ก็อาจจะ tap ไว้เท่านี้ ทุกท่านก็จะได้มี context นี้ใน panel ถัดไปนะคะ สิ่งที่จะบอกคือเราไม่ได้ทำแค่สินค้าเท่านั้น สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอคือบริการ บริการทุกท่านเห็นเนี่ยเป็น สาม area ไม่ว่าเป็น service เป็น finance service หรือ fulfillment เนี่ยเรามีมานานแล้วค่ะ แต่วงล้อที่กำลังทำอยู่เนี่ยจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้น เพราะว่าอะไรคะ บริการเราจะขยายมากขึ้น ไม่มีอะไรค่ะ ถ้าต้องการบริการอะไรขอให้นึกถึงเรา อยากจะ customize อยากจะแบบไหนก็ได้ นึกถึงเรานะคะ Service Point เป็นบริษัทลูกถือโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Synnex วันนี้เรามีพนักงานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน มี Technical Engineer กว่า หกสิบ คนที่จะช่วยทุกท่านเข้าโปรเจกต์ อย่างที่บอกว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะเข้าตลาด Enterprise ตลาด Commercial อย่างมาก Solution อันนี้เราโฟกัสเป็นอย่างมาก แล้วก็พร้อมยินดีจะเติบโตไปกับ partner ค่ะ ทุกปีเราจะพูดเสมอว่าตั้งแต่ สองสาม ปีนี้เราไม่อยากจะเป็นเบอร์หนึ่งใน it Industry อีกแล้ว เราอยากจะเอ่อใน distributor อีกแล้ว เราอยากเป็นเบอร์หนึ่ง it Ecosystem ตรงแกนกลางตะกี้เราพูดไปแล้วว่า Commercial Consumer แล้วก็ Communication แต่สิ่งที่เราจะไปคือเราจะยินดีที่จะลงทุนในธุรกิจอะไรก็ได้ที่จะเสริมต่อให้ Ecosystem เราแข็งแรง จะ identify ยังไง เราพูดง่ายๆ คือว่าธุรกิจนั้นถ้ามีประโยชน์กับ vendor ของเรา มีประโยชน์กับ dealer ของเรา มีประโยชน์ต่อ end user ของเรา นี่คือธุรกิจที่เราจะขยับขยายทำให้ ecosystem เราเติบโตและแข็งแรงค่ะ สามสิบห้า ปีแล้วนะคะ Synnex อายุใกล้เคียงกับยีเลย แต่ยีมากกว่านิดนึงค่ะ ก็ สามสิบห้า ปีของการเติบโตนะคะ ปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เราเติบโตและเติบโตขึ้นไปอีกหลาย ๆ ปี ปีที่แล้วเราจบอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน ล้าน ด้วยความสนับสนุนของทุกท่าน ปีนี้และปีถัดๆไป เราก็ยังขอให้ Synnex ได้อยู่ในใจของทุกๆท่าน แล้วก็สนับสนุนการเติบโต ต่อไปและโตขึ้นด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับให้กับคุณสุธิดามงคลสุทธีครับนั่นเป็น
ขอนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับท่านครับเชิญครับ
อันนี้สุดท้ายแล้ว Keynote วันนี้จริงๆทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยไม่มีอะไรเลย We are here for you คือบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ขอให้นึกถึงเรา เราอยู่ตรงนี้ Synnex อยู่ตรงนี้ พร้อม support ทุกท่านไม่ว่าสินค้าบริการทุกอย่าง ขอเพียงแต่ท่านนึกถึง Trusted by Synnex นึกถึง Synnex แค่นี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ